งเฮานะครับ บึงสระบัว ทางทิศเหนือของพุทไธสงครับ ผู้ใดมาฮอดนี่ต้องมาแวะร้านนี้ครับ โตเกียวในตำนาน ราคาเริ่มต้นที่ 10 บาท 20 บาท พิเศษใส่ไข่ 25 บาทนะครับ มีใส่เค็มใส่หวาน ใส่ครีมเค็มรวม ผมผ่านมาทางนี้นะครับ 4 มื้อแล้ว เพิ่งจะได้ชิมมื้อนี้นะครับ พ่อค้าเราบ่ได้ว่างจักเทื่อนะครับ บ่ได้เซามือจักเทื่อ คันผู้ใดผ่านมาก็แวะอุดหนุนเลยนะครับ
จะยอมง่ายวะเนี่ย เป็นชีหวาน
นี่ครับ โตเกียว
อะไรกี่บาท
ในตำนานนะครับ ทางทิศเหนือของพุทไธสงนะครับ ฟากเมืองมาประมาณ 100 เมตรก็ฮอดแล้วครับ ถ้าบ่ได้มาบ่ถืกนะครับ สังเกตเบิ่งครับ ทางมาไอ้วัดพระเจ้าใหญ่เฮาครับ แท็งน้ำประปาก็เยื้องๆ มาศาลาน้อยมุมนี้นะครับ โตเกียวในตำนานนะครับ เจ้าดังเจ้าเดียวในพุทไธสงครับ อ้ายบูดี้เราคงสิบ่เคยชิมนะครับ ฝากนะครับ อ้ายบูดี้ ว่างๆ พาลูกมากินนะครับ บ่ไกลจากหายโศกเลย ต้องร้านนี้ครับ